300,000 200,000 ก็ได้ บ่ต้องเลยพอนะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง แล้วสิให้เฮ็ดจังได๋
มากระแจ บ่ โตนี้แหละเป็นเงินค่าข้าวเด้ บ่แม่นลาวว่าเงินน่ะสิใส่น้ำมันเด้นี่ได้ แม่นว่าใส่น้ำมันขอให้ซ่อม
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว เออ โอเค ก็สิกินข้าวแล้ว สิพาพ่อเฒ่าไปหาหมอ
อ๋อ สิไปหาหมอ
พี่น้อง
<coughs> เป็นได๋แม่ เมื่อยอยู่บ่ไปเกี่ยวหญ้า
บ่ได้เมื่อยเด้
บ่ได้เมื่อย เคยแล้ว ฮ้อนแดดเนาะ ฮ้อนแดดซื่
อ กินข้าวแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อยพี่น้อง
ไปเข้าบ้านเฮาเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว กินนาไปเกี่ยวแล้ว เยี่ยมปัดเขาแล้ว
ฮู้แล้ว ตัก
แซ่บบ่เฮ้ย กับข้าวเฮา
แซ่บ
มีหยังแน่กับข้าว
แกงหน่อไม้ แล้วก็ต้มงัวน้อย อ่อมไก่บ่ได้อิหยัง บ่เป็น อันนี้ก็เป็นแกงอันนั้น แกงอิหยังวะ ต้มเปื่อยเนี่ย เกาเหลา
นี่ต้มงัวน้อยบ่
เออ น่ะ งัวน้อย
กินข้าวเจ้านะพี่น้อง ครอบครัวเฮาบัดนี้
สุดหลักกินข้าวเจ้า
อ้วนอยู่นั่น
ใส่ผักอันนั้นเด้
อยากกินนะ
กินบ่
แม่จะกินบ่ โอ้ย แม่จะกินบ่
ฮะ
มันบ่แม่นข้าวเปียก มันก็บ่
แม่เนี่ยแกงขาว
กินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย มื้อแลงเลยจังสิกินข้าวเหนียว
ย่อยง่าย กินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
เลย
อยาก
เราก็จะมีเว้ย
เจ็บอยู่บ่
ครับ
จะได้
กำลังเป่าให้
เราไปก่อนหัวหน้ามื้ออื่น
ไปอีกบ่
มื้ออื่นเมื่อยหัวหน้า บ่ร้อย ฮะ
ใช่กับไปดำ
ไม่
นี่แม่กับเอื้อยนะ
แต่มันบุก
อิ่มแล้วเสีย
แม่เอามาให้อยู่เอ้าบอกนะ มีอยู่ มีรถกินกัน
แม่จะลีน้ำมูเด้อคนลีน้ำมูข่อย
ไปไป
แม่งูเจ้าเขาแล้ว
พอลูกง่ายยังบ่อิ่ม
ได้นะ ไปดินะ
ลงไปซื้ออันนี้ เรานะหูเคย อันนั้นหูเจ้าใช่
เออหูเสียบ่
บ่อน บูวัดกองทางขอเนาะ
โหเนาะ
ไป
แล้วจะว่าขายข้าวเปลือกขายเพลเลยเหรอ ซื้อมากินอยู่ค่ะ
อืม
โอ้จ้าเขาอีพ่อขอยไป
เออ โฟมบ่ ว่า
ขอยไปเขาว่าตลอด ถามเขาอีพ่อตลอด
โอ้โห
เอาแบบน้ำยาไปบอกคนอื่นได้
หมูเดียว
แม่เขาก็พูด
หมูกันนี่ไปตีกัน
แล้วว่าอยู่ไปติดใจอีพ่อ
อืม
ข่าวไหม
เขา
บอกเลย
เอ้า ลงไปแล้วก็
เขา
ที่กิน
แล้ว เราไปปรุงยังเลยลูกแมวเพื่อนเหรอ
เขาแหละ
ปรุงยังเล็กหน่อยกินแม่เล็กหน่อยกิน
น้ำดิ้นมาเข้าแล้วใครผู้เจ้าใครผู้หาหมอ
บ่ อืม
ดิ้นเขาไอ้มิวขายเครื่องดิ้นให้ใจพอแล้วพอจะไปเอาแล้ว
ไปเลย อืม
50,000แม่ยังบ่พอ
เอา ลาวบ่น่ะอืม
แม่บ่พอมาซื้อทำได้เลย
อืม
ดิ้นตัวนั้นขายหมูไป
เป็นเสียดายเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นเสียดาย
สุดท้ายขายหมูแล้วก็ไปซื้อเครื่องเข้าหานไฟใหม่ก็สั่งแล้ว
เออตะกี้นะบอก เออ
<coughs> เขายังให้พอแล้ว50,000พอสิเอาเลย
อืม
ฉันก็บ่เอาเลย
เดี๋ยวนี้ทำจะขายเครื่องเนาะ
อืม
เสียดาย
นั่นแหละโอ้ยเนาะ
ขอกันที่ลงทุนขายก่อน
แล้วจะให้ขายก็ต้องให้หมื่น
อืม
แม่โอ้ เป็นมากมีเรื่องเงินใครมู
เออเด็กกำลังป้อนอยู่
50,000 ได้เลย
เริ่มได้เลยเนาะ
ยังเลยใส่ท่องเที่ยว
เอาเลย
อันก็เว้า
เดี๋ยวนี้ไปยังไง
ยังไม่ได้
แต่มันเจ็บไม่เสือ
ทำไมตลาด
เนี่ยเลย
เราก็ไปซื้อกันเลย
อืม
มันแม่นซื้อแล้วซื้อว่า
อืม เขาบอกหลายๆแล้ว <laughs> ข่อยกินเพอแล้วข่อยทั้งเงินทั้งกินเพอเลย ไม่เอา ข่อยจะกิน
แซ่บบ่ลอย
แล้วอัน <coughs> เขาถามอะไรนะ เราสั่ง มึงเราสั่ง ปรุงก๋วยเตี๋ยว ปรุง เอาเครื่องปรุงหา มึงเราสั่ง
8 โมง
เพิ่นนะ
เราเรียกว่าเราเรียก
อยากฟัง อยากฟัง
เรียกได้ที่ทางบ้านเนี่ย จะติดได้อย่างอื่นอื่นฉัน จะได้ฉันทำอย่างอื่นอื่นฉัน
แม่กินบ่แม่
พวกกินเบียร์กินอะไรอื่นอื่นฉัน
เดี๋ยวไปสวรรค์เดี๋ยวซื้อมาเบียร์เก่า
ไปมาบาท
ก็ได้เลย น้องว่าตอนน้องผมว่า
ต้มงัวน้อย อันนี้ว่าไก่
มันหมา
คือถามมันอยู่ใน
ไปทำอะไรที่ก่อนไปแล้ว เอาเลย
กินข้าวแล้วสิพาพ่อเฒ่าเข้าในเมืองนี่พี่น้อง ไปเอายาหน่อยนะ ไปเอาโฮงหมอบ่ หรือคลินิก
หมอ
หมอ
เบอร์ 4 เนี่ย มีบัตรประชาชน บัตรตลอด
มีโรคประจำตัวของเขาพี่น้องนะ แต่ยังบืนเฮ็ดนาแซงอยู่ เฮ็ดเวียกนี่ บ่คือตัวเองเป็นนั่น ป่วยซ้ำพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่านะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดนาแซงนั่น ไปหลายนี่
แม่เฒ่าไม่หวาน
กับแม่เฒ่าน่ะไปสองคน ลุยสองคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อ
บ่วงสะอาดบ่ มากิน
มันนั่น
เท่านี้ไปเบิดมือ
เขา ขายข้าวตายมันแพงแล้วเขาเลยเขาว่า
ฮะ
3,000 ปลายเลย
นั่น
เขาละ
3,600เลยพวกผมซื้อใหญ่ก็ซื้อ
ป้า อืม
เขามีแค่3,000
อืม
3,200เขาซื้อ
เขานั่งแพง
3,200นั่นนะแซงปีนี้
อืม
อืมแล้วเนาะ
ถึง 3,200แล้ว เขาถึง3,600
เป็นเขานี่เลย
เขา
เป็นแพงเหรอ
เอาเลย แล้วกินที่ไปกินตาย แพงกินที่ไป
บอกให้มันแซงเนาะ อืมอืม
เผาพี่น้องอยู่สื่อเป็น
เหนื่อยอะ
ว่านั่นยังไม่ได้หาแนวเห็ด
ซื้อกับบ่ม่วน
เหนื่อยเนาะ
บ่ได้ว่าไปเผาแล้วแต่เฒ่าแล้วพี่น้องนะในเฒ่าเราก็ไปหาแต่น้อยๆคือเฒ่านี่มาตอนน้อยๆวัยรุ่นมาหลอกกินอย่างเดียวหลอกเล่นอย่างเดียวแล้ว
เออ
ไม่ล้น
มีบ่มีวัยรุ่นนะ
ดอกบ้าน ดอกบ้านเนาะ
หลอกบ้าน
แขกนะกบของข่อยเนาะ
นิดหน่อยกินหวาน
อืม หั่นแม่หมูมันแซ่บเนาะอืมอืมกินเลยค่ะ
พวกกินอยู่ได้ละหายนะละหายลาย
10,000บ่หา
หายกีบ
อืมบ่ให้หลาย
เออหาข้ามมาเนี่ย
หาพันมึด
อืม
เออ
พอกินเนาะ
อาหารอื่นละ10,000
แซ่บเนาะ
แล้วได้ จะบุขาดทุนมาเนี่ย
ไปซื้ออาหารอื่นจะเห็นอยู่ห่านตัวเฮาไปนั่นยอดหนึ่งเป็นตักบวงหนึ่งเอา
อ้าวแล้วจะบุขาดทุนบ่เนี่ย
หายไปหน่วยละ5,000แล้ว
ยอดหนึ่งและอันปนอันปลายอดหนึ่งโอ้ยเฮาวะบ่ซื้อซื้อหาสิบก็ยังบ่อิ่ม
เออ อืม
เขานาเอาหน้าเด้อ เอาหน้าให้สูบน้ำพอได้เลย
เสาหน้าหน้าพี่น้อง
เตรียม
สุดเลย
เยี่ยมไก่ไปน้ำเนาะ
เตรียมเกี่ยวเขาบัดนี้
เอาเลย
พี่น้องไปน้ำไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปบังเขา
หาสิบ่ถึงปีใหม่บ่
เตรียมเกี่ยวเขา
มือแล้วเสาเนี่ย
เขาหน้าบ่ถือวันพฤหัสหน้าพุ่น
อืม อืม
เสาร์สิมานี่
อืม
บ่ไปเบิ่งนั่นน่ะ
แล้วปีใหม่ปีเดียว
อืมแล้วไปใหม่
ปีใหม่ถึงวันพุธ
วันพฤหัส
พุธนะ
พุธหรือพฤหัส
วันพฤหัส
อืม
วันที่13ไหน
วันที่ 14ไหน
อืม
13
14
หมอแม่นสงกรานต์มันเริ่ม13
บ่รู้ คนสื่อกับคนสื่อ
13 14 15สงกรานต์
นะ
ระวังจักหน่อยพ่อกับแม่กับลูกสำคัญไปหลินปีใหม่
อะไร
วัยรุ่นคือกันเหมือนกัน
แม่ไปไม่ได้หรอกแม่นะ
จ้าจะบ่เห็นบ่
ข้าวลูกน้อย
อืมทำนอน
เฮ้ยลูกน้อยไปแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวให้พอไป
อืมเถอะ
คนที่ใหญ่เลยได้ แล้วหอดปีใหม่บ่ได้ใหญ่ เป็นเดือน ก่อนไป
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนพี่น้อง สบายดี